สบายดียามเช้าเด้อ วันนี้เราพามาชมบรรยากาศยามเช้าที่วังเวียงกันจ้า หมอกเยอะมากทุกคนดูดิ เดี๋ยวเรากำลังนะคะ จะเตรียมตัวไปขึ้นรถไฟ ไปที่หลวงพระบางกันจ้า ไปเจอกันที่หลวงพระบางนะคะ บ๊ายบาย ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่รถไปสถานีรถไฟนะคะ ที่พักเรียกให้เราแจ้งที่พักได้นะคะ ว่าเราจะไปกี่โมงแล้วเขาก็จะโทรเรียกมาให้เรา ขึ้นจากหน้าโรงแรมเลย ตอนนี้นะคะรถไฟกำลังจะมาแล้ว เดี๋ยวเรา นั่งรถไฟคือรอบ 9:24 นะคะ เพื่อไป หลวงพระบางกัน เรานั่งวันนี้นะคะ เป็นรถไฟธรรมดา ไม่ใช่รถไฟความเร็วสูงนะคะ เรามาดูว่ามันจะต่างกับรถไฟความเร็วสูงยังไง เบอร์ 4 ขอบใจหลาย 011
แม่นบ่ค่อยนั่น เบอร์ 13
ก็ไปนั่งตรงที่ว่างสิให้ตรงเลขตัวเอง
ตรงก็ตัวนั้นเขาอย่างนั้น
ก็ไปบอก
เข้าใจอยู่เข้าใจอยู่
ไปบอกเขางั้นก็ไป แล้วนะคะเราก็ได้นั่งที่นั่งที่เราจองมา ถ้าขึ้นรถไฟชั้น2นะคะ ก็จะมีความวุ่นวายนิดนึงเพราะว่า เหมือนว่าคนนั่งก็จะนั่งไม่ตรงที่ที่นั่งที่ตัวเองนั่งนะคะ ค่ะเดี๋ยวไปเจอกันที่หลวงพระบางนะคะ ถึงแล้วสบายดีหลวงพระบางจ้า ฝนตก เราลงรถไฟแล้วก็มาขึ้นรถตู้ต่อ ค่าปี้ 35,000 กีบ เดี๋ยวเราไปลงในเมืองนะคะ แล้วก็หาโรงแรม นี่นะ เรากำลังเดินเข้าไปที่โรงแรมนะคะ โรงแรมเราชื่อว่าอนันตาโฮเทล ต้องเดินผ่านตลาดเข้าไปแบบนี้แล้วฝนตกมาก สบายดี สะอาดสะอ้าน สะอาดดี ห้องพักเราวันนี้ที่อนันตาโฮเทลนะคะ คืนละ 350,000 กีบ หรือเป็นเงินประมาณ 700 กว่าบาท เปียกมาก เปียกปอนมาก อันนี้คือเหลือห้องสุดท้ายด้วยนะ ไม่มีอาหารเช้านะคะ แต่ว่าเราไม่ซีเรียสเรื่องอาหารเช้า เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเดินไปกินที่ตลาดเช้า โอเค เดี๋ยวไปพักผ่อนก่อนนะคะ สบายดีหลวงพระบาง แต่ก่อนแต่ไรไปแอ่วฝั่งใดกัน ไปทางนี้ได้บ่ ไปจ้า ชอบค่ะ ฝนพรำนะคะ ที่หลวงพระบาง แล้วเราก็ปั่นจักรยานกัน คนปั่นจักรยาน สิไปไส เลย นี่เดี๋ยวเรามากินครัวซองร้านข้างหน้านะคะ ร้านโจมา นี่ร้านโจมา เป็นครัวซองขึ้นชื่อของที่นี่หลวงพระบาง เรามากินเฝอ บอกว่าเด็ด นี่ คนเยอะมาก เป็นเตาถ่านแบบนี้เลยดูดิ นี่นะคะ เฝอ นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเฝอนะคะ เป็นร้านแบบ โลโก้ที่คนแนะนำมาในกลุ่มนะคะ ดูเป็นเตาถ่านน่ากินมาก
ห้องน้ำนี่ก็ไว้
เขาบอกว่าเด็ดมาก เราต้องมาลอง แล้วมาถึงคนเยอะมาก เดี๋ยวรอชิม มีผักอีหยัง ผักน้ำ อ๋อ ผักน้ำ ขอบใจหลาย
ให้มันหน่อยนะ
ภาษีใจขอบคุณ ไม่ต้องปรุงก็อร่อยแล้ว ใส่พริกอย่างเดียวกับมะนาว เด็ด แซ่บหลายเด้อ กินแบบ original อ่ะอร่อยใส่พริกอย่างเดียวพอแล้วก็มะนาว แล้วชิมเส้นก่อน เส้นเหมือนก๋วยจั๊บญวน หนึบ
ดี ดี ไปต่อกัน
ใครมาแนะนำนะคะร้านนี้ เด็ดแน่นอน เดี๋ยวเราไปต่อกันร้านข้างโจมาไปกินครัวซองกันต่อไปจ้า
ทำมันเอง
ไปค่ะ ไปต่อร้านข้างโจมา กินครัวซองต่อ โจมาเบเกอรี่ เราสั่งไปนะคะเป็น butterfly lemon อร่อย หวานหวานเปรี้ยวๆหอม เขาบอกว่าที่นี่ครัวซองเด็ดมาก นุ่มมาก texture คือดีมาก ขอบคุณค่ะ ปั่นขึ้นบ่ไหวเด้อ เจ้าที่ไปใส่
ลา
ไปลาดเหรอ ค่อยไปด้วยได้บอ เจ็บตูดมากแน่ ดู นั่งค่อยเจ็บตูด ตู้ ATM ยังน่ารักเลย เมืองหลวงพระบางตรงไป เมืองหลวงพระบางน่ารักมาก เป็นแบบเมืองแบบ เหมือนแพร่เหมือนน่านบ้านเราเด้อ เนี่ย ล้อมลาดแรงอะไรอะลาดอะไรก็ไม่รู้ว่าอ่านไม่ออก ถึงแล้วนะ ตลาดมืด อ่ะ จอดจักรยานไว้จะหายอยู่บอก เอาไปจอดที่พักก็เดินมาบอก ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่พักเอาจักรยานไปเก็บ แล้วก็เดี๋ยวจะเดินออกมาตรงตลาดมืด มานั่งเล่นชิลๆ หาอะไรกินเดินดูอะไรกินกัน แต่ว่าตอนนี้ฝนยังตกอยู่นะคะ <sighs> ทำไมฉันมาวันที่ฝนตก เศร้าแป๊บ ไปค่ะ แล้วเด้อตลาดมืด เขากำลังจะตั้งกัน แต่ว่าวันนี้ฝนมันตก เขาก็เลยตั้งกันช้านะคะ นี่เราอยู่ที่ตลาดทางเดินหลวงพระบางเด้อ ตอนนี้ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปนั่งชิลๆด้านในนะ มีโต๊ะเห็นไหม มีร้านเครื่องดื่ม มีร้านอะไรให้นั่งชิล แล้วก็มีอาหารขายด้านหน้านี้ แล้วด้านหลังก็จะขายพวกเสื้อผ้าของใช้ต่างๆเด้อ แล้วอยู่ตรงสี่แยกเลย ที่พักเราก็อยู่ใกล้ๆเดินมาข้างหลัง หน่อยเดียว เดี๋ยวเราจะพาไปดู คอยสิพาไปเบิ่งอเมซอนที่หลวงพระบางกันเจ้า สวยมากอเมซอนสาขานี้เนี่ย มีความแบบเป็นหลวงพระบางสุดๆเลย เดี๋ยวเราไปดูราคาอเมซอนว่าจะแก้วเท่าไหร่จะถูกกว่าเมืองไทยหรือเปล่านะคะ ไปค่ะ เอสเปรสโซ่ดูราคากัน นี่ราคาแก้วนี้นะคะ ก็คือ 19,000 กีบ หรือเท่ากับประมาณ 40 บาทนะคะ แล้วแต่เรท ถูกมาก อยู่เมืองไทยน่าจะประมาณ 65 บาทไหม 65 55 บาท ที่นี่ก็จะถูกกว่านะคะ อเมซอน ไป ข้ามถนน ข้ามทางม้าลายเด้อ ตลาดมืด แล้วก็หลวงพระบาง ขวดจะกีบ 15,000 เป็น 30,000 เดี๋ยวเราจะมาชิมเบียร์กันนะคะ วันนี้เรากินเป็นเบียร์หลวงพระบางนะคะ รสชาติยังไงอะบอกไม่ถูกอะ เบียร์ลาว ตัวนี้จะแบบกลิ่นฮอปจะชัดมาก หอม แล้วก็มีความขม ชอบอันนี้มากกว่า นี้หอม เขามีอาหารตามสั่งด้วยนะ สวยบ่
อืม
งามบ่ งาม งามนักขนาด
เลิศ
เอาสีอะไรดีอ่ะ
อันนี้เลย
สีแดง แสนหนึ่งแถมหน่อยได้เปล่า
<laughs> จบที่
100,000 บาท 100,000 กีบ งานเขาละเอียดอ่ะ ดูดิ
สวยมากเลย
สวยอะ ไป เดี๋ยวเราไป เที่ยวบาร์กันต่อนะคะ คืนนี้ยังไม่หลับไหลเราต้องไป ดูว่าที่นี่เขาเที่ยวกันยังไง เปิดเพลงยังไง เราจะไป dance กันนะคะที่ QQ Bar ไปจ้า
เนี่ย
ตอนนี้ถึงแล้วนะจ๊ะ QQ Bar เขา request มาว่าต้องมา QQ Bar It's my life. It's my life. สบายดีตอนเช้าที่หลวงพระบางจ้า เดี๋ยวตอนนี้นะคะเป็นเวลา 10 โมงแล้ว เดี๋ยวเราจะไป ทานอาหารเช้ากันที่ ร้านยอดนิยมของหลวงพระบางนะคะ ก็คือร้านประชานิยมนั่นเอง อากาศตลาดเช้า กาแฟไข่ดาว คนเยอะมากวุ่นวายมาก เราสั่งไปแล้วนะคะ เป็นข้าวเปียกข้าวกับข้าวเปียกเส้นอย่างละหนึ่ง แล้วก็ไข่ลวก แล้วเขาก็จะมีแบบนี้วางไว้ให้เรา นี่เป็น ปาท่องโก๋ ใช่ไหม ไม่รู้ที่นี่เขาเรียกอะไร ที่บ้านเราเรียกปาท่องโก๋ เดี๋ยวไปรอชิมร้านประชานิยม นี่ข้าวเปียกข้าวมาแล้ว ข้าวเปียกข้าวคืออะไร ก็คือเหมือนข้าวต้มหรือโจ๊กบ้านเราเนี่ยแหละ เนี่ย แบบเนี้ย ชิม
ตกสองคนหันข้าวเปียกเส้นถ้วยหนึ่ง
แซ่บ
สองคนมันเลย ตกไม้ฮั่นเลย
ข้าวต้มอ่ะ เดี๋ยวเราไข่ลวกกับข้าวเปียกเส้นอีก นี่ขนมปังหลวงพระบาง มีไส้ ชิ้นใหญ่มาก เรามาชิมกัน ชิมอันลิงดีกว่า กินยังไง ไข่ลวก อันนี้อร่อย ขนมปังมันไม่แข็งอย่างที่คิดนะ มีแตงกวา มีหมูยอ มีไข่ แล้วก็มี ไก่หยองมั้ง แล้วก็เป็นหมูแบบ น้ำหมูแดง จะเป็นหมูสับอะอยู่ข้างใน นี่ข้าวเปียกเส้น เส้นแบบนี้ เดี๋ยวชิมน้ำก่อน แซ่บหลาย มันแบบ นี่แล้วเขาก็กินกับปาท่องโก๋นะคะ เดี๋ยวเราปรุง ใส่พริกก่อน ไข่ลวก
คืนนี้ก็มี full moon นะคืนนี้ก็มี full moon นะวันเนี้ยคืนเนี้ย
แซ่บ ต้องวึบไปเลยละ
รู้ไปเลยมันไปคั่วกันในปากเอง
อิ่มแล้ว เดี๋ยวไปนวดต่อ
เท่าไหร่ฮะ
60,000 กีบ แสนกีบ
กินไม่หมดเลย เยอะมาก ง่วงแล้ว
ง่วงแล้วไปนวดต่อร้านนวดเปิดยังวะ ร้านประชานิยมจ้า
ไปต่อ
ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปหาร้านนวดกันต่อ นอนนวดพักผ่อนแป๊บนึง แล้วเดี๋ยวค่อยไปหาของกินกันต่อ ที่หลวงพระบางจ้า สบายดีหลวงพระบาง ทำอะไรคะ
เหนื่อย
นวดอีกแล้ว เราเรียกรถมารับแล้วนะคะ คนละ 35,000 ไปรถมาแล้ว เราเรียกมานะคะ ตอนที่จากรถไฟความเร็วสูงมาที่พักอ่ะ แล้วเขาก็จะให้เบอร์โทรไว้ขากลับ แล้วก็เอาเบอร์ลุงไว้ แล้วก็ให้เขาโทรมารับอีกรอบหนึ่ง ราคาเท่าเดิมนะ 35,000นี่เป็นรถตู้แบบนี้ ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่สถานีหลวงพระบางกันจ้า สถานีหลวงพระบาง เราจะกลับกันไปที่เวียงจันทน์นะคะ ไปค่ะ นั่งรถไฟยาวๆไป2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงครึ่ง เจอกันที่เวียงจันทน์จ้า สบายดีหลวงพระบาง บ๊ายบาย